รายงานข่าวพิเศษความสูญเสียผลกระทบจากเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชา อัปเดตวันที่ 8 ธันวาคม 2568 ผู้ประกาศ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชายังคงตึงเครียดต่อเนื่องตลอด 48 ชั่วโมงที่ผ่านมา หลังเกิดการปะทะหลายจุดตั้งแต่ช่วงคืนวันที่ 7 ต่อเนื่องถึงเช้าวันที่ 8 ธันวาคม 2568 ทำให้ทั้งสองประเทศมีความสูญเสียเพิ่มขึ้น ทั้งกำลังพลโครงสร้างพื้นฐาน และด้านมนุษยธรรมของประชาชนตามแนวชายแดน วันนี้ วันที่ 8 ธันวาคม 2568 กระทรวงกลาโหมไทย และศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ชายแดน ได้เปิดเผยข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับเหตุปะทะตามแนวชายแดนไทย กัมพูชา ซึ่งยืดเยื้อมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์ทำให้เกิดความสูญเสียทั้งในส่วนของกำลังพล และประชาชนจำนวนหนึ่ง ความสูญเสียฝั่งไทย รายงานยืนยันว่ากำลังพลไทยเสียชีวิตหนึ่งนายในพื้นที่ช่องบกอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี บาดเจ็บรวม 18 นายส่วนใหญ่จากสะเก็ดระเบิด และอาวุธยิงสนับสนุน แม้ยังไม่มีรายงานพลเรือนเสียชีวิต แต่มีเหตุการณ์สำคัญที่สร้างความตื่นตระหนก คือ กองทัพบกยืนยันว่า จรวด BM-21 จากฝั่งกัมพูชาได้ตกในพื้นที่ชุมชนบ้านสายโท10 บ้านกรวด บุรีรัมย์ แม้ไม่พบผู้บาดเจ็บ แต่สร้างความเสียหายกับบ้านเรือน ความสูญเสียฝั่งกัมพูชา ฝ่ายกัมพูชา อ้างว่าพลเรือนเสียชีวิต 4 ราย ในจังหวัดอุดรมีชัย และพระวิหาร ส่วนข้อมูลกำลังพลบาดเจ็บ เสียชีวิต ยังไม่มีตัวเลขที่ยืนยันชัดเจนจากหน่วยงานกลาง ผลกระทบต่อประชาชนตามแนวชายแดนการปะทะต่อเนื่องทำให้เกิดการอพยพครั้งใหญ่ตลอดแนวจังหวัดศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ อุบลราชธานี รวมถึงพื้นที่ฝั่งตะวันออกคือสระแก้วและตราด ประชาชนอพยพกว่า 70% ของพื้นที่เสี่ยงมีผู้หลบภัยเข้า ศูนย์พักพิงชั่วคราว รวมแล้วกว่า 150,000 คน รวมเหตุการณ์ต่อเนื่องทั้งปี นอกจากนี้ยังมีผลกระทบสำคัญต่อโครงสร้างพื้นฐานฝ่ายกัมพูชา ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ 2 จุดส่งผลกระทบต่อผู้ใช้บริการฝั่งไทย ตรวจพบการยิงสนับสนุนที่พุ่งเป้า ใกล้ สนามบินบุรีรัมย์และโรงพยาบาลปราสาทจังหวัดสุรินทร์ สร้างความกังวลด้านสาธารณสุข ความมั่นคงอย่างรุนแรง ผู้ประกาศสรุปว่า เหตุการณ์ครั้งนี้ ส่งผลกระทบทั้งด้านความมั่นคง และมนุษยธรรมอย่างชัดเจน ขณะนี้ไทยกำลังเร่งช่วยเหลือประชาชน และดูแลผู้บาดเจ็บ ขณะที่สถานการณ์ยังต้องจับตาอย่างใกล้ชิดทุกชั่วโมง